โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผม Chutp_.T แล้ววันนี้พบกับผมในโปรเจกต์ The New Manchester United Season ทู นะครับผมก็ เรามาถึงดำเนินเรื่องมาถึง อี พี ที่ แปด ที่ เก้า กันแล้วนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ อี พี ดีนะครับ ในแมตช์นี้ครับ เป็นแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบ อาร์ บี Red Bull Salzburg จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเจอกับ Red Bull Salzburg Manchester United โอเค let's go ครับ เจอ Red Bull Salzburg ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ทีมเรา
Hello, good
เจอ บ้านเราเลยนะ
The first piece of news to bring you is the fact that the heavens have opened.
Red Bull Salzburg
A rainy night here. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
ไม่พูดพร่ำทำ เพลง let's go เข้าสนาม เข้าสู่สนามกันเลยดีกว่าฮะ
And we're certainly in the mood for Champions League group stage action.
เคลียร์บอล ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
It's Salzburg
บอลที่เอลลิทีส
taking on Manchester United.
โอ้โหเราตัดบอลแล้วเอ้ยได้อยู่
Well, United played some really good football in their opening game. Some of their attacking play was excellent.
อัลวาโดเฟอร์นัน เดส
Let's hope we see that again today.
ซาน โช ตอนนี้บอลที่ รามอสกอนซาโลรามอส จ่าย
United might be able to cash in.
เอลลิทีสเอลลิทีสยังไงเอลลิทีสโอ้ยได้อยู่เอลลิทีสเอลลิทีสตัดโอ้โห
And a goal right off the bat.
ไลทิกก็ไลทิก
No wonder they're jumping for joy.
come on baby โอ้เราดูครับจังหวะ เลี้ยงหลบของเอลลิทีส
Well, here's the replay.
ครับ โอ้โหเป็นดาวรุ่ง
Watch how he goes past his man with such ease.
ที่แบบว่า
It's just a change of pace.
ครบเครื่อง
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
เรื่อง การยิง การ ส่ง ทุกอย่างบอกเลยว่าเขาคนนี้
There's no stopping that. What a great finish.
number one ว่ะ พ่อหนุ่ม เราดูครับเอลลิทีสซัดอย่างสวยๆเลยได้แบบนะครับโอ้โหเอ้ยหนึ่งโกสองแมตช์เอลลิทีส การไปชงไปเช็คด้วย
And the
ฮิต
Alex keeping us right up to date.
ฮิต ฮิตได้อยู่ จ่ายให้ลาบอสลาบอส
Takes aim.
ซัดเล
Oh, commanding goalkeeping.
ยแล้วติดเซฟไป ของฝั่งโกงเสาบวกนะโอ้โห เป็นแอนโทนีครับเตะมุม แอนโทเนีย เตะบอลมาแล้วเบงกีเบงกีโมง
Trying to pick out a teammate.
โอ้
Well, not the greatest header, but astute defending.
ไม่ได้ครับ นี่จะเป็นการ rotation นะนักเตะโอ้แล้วดูเบงกีครับลูกนี้โอ้ โมงออก บอลเปิดมาจากซูชิก เมงกี ได้อยู่ การาโช อาเดฮาโดการาโชได้อยู่ครับ
Fernandez.
เฟอร์นันเดสเอนโซจะให้ลอสลอสวิ่ง ทำทางขึ้นมาลอส
That's useful play.
เลือกจะ ส่งเข้าด้านในแล้วแรดฟอร์ดโอ้โห
And maybe it's in. They're looking really relaxed and confident.
ตะบันยิง เรียบร้อยครับ แรดฟอร์ด
And not giving the opposition much of a look in.
ยิงลูกนี้เข้าไปโอ้โห โคตรกองหน้าแห่งยุคครับมาครับแรดฟอร์ดซัดเข้าไป โอ้ เป็นลูกจ่ายสวยๆจากรอสอีก แล้วนะคอมรอสโอ้แล้วดูครับดู
Just watch this again. It's a really good goal, but it's no surprise, is it? They've been in complete control here.
มาแล้ว โอ้โหแรดฟอร์ดยิง โคตรสวยโคตรจับครับ ราศีจับมากแรดฟอร์ดโอ้แล้วดูเขายิง ได้เป็นหน้าปกอีกแล้วบ้างเนี่ยหน้าปกคลิปอีกแล้วบ้างเนี่ย แรดฟอร์ดโอ้โหแล้วดูเราครับเฮ้ย ภูมิใจกับนักเตะคนนี้จริงๆ ว่ะ
So underway once more, two nil. And news of a goal at the San Siro.
เอนโซนะโอเคครับตอนนี้ บอลที่แรดฟ
Alex Scott can fill us in.
อร์ดแล้วแรดฟอร์ดเนี่ย
Yeah, it's another goal for Bilbao.
แล้ว จ่ายครับ โอ้ โหแต่ว่า
They're ahead by two now with seventy-four minutes played.
เหมือนจะไม่ เข้าใจกันนะกับราม อสนะ
Many thanks, Alex.
ไกลกันไปหน่อยโอเคบอลที่รามอสแล้วตอนนี้แล้วรามอ สเลี้ยวมาอย่างนี้แล้วรามอสยังไงรามอสยังไงรามอสยิงเข้าไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ
He's in with a chance. Goal! And surely there's no way they can throw this away.
แมนเช สเตอร์ยูไนเต็ด สามประตูต่อศูนย์โอ้โหแล้วดูรามอสครับอื
Absolutely dominant.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
ลูก แอสซิสต์จากแรดฟอร์ดนะ ครับโอ้โหกว่าจะ ทำได้นะครับ
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
หน้าบึ้ง ตึงสลายแมตช์ ยิงได้นะครับตัว
What an emphatic finish that is.
เปิดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้ทรูนะคนนี้ คือตัวเปิดนี่คือแบบว่า ยิงเปิดไม่ว่าจะพรีเมียร์ลีกไม่เป็นถ้วย ไหนเขาก็ยิง
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
เปิดให้นะ เป็นนักเตะที่โคตร จะครบเครื่องโคตรจะสุดยอดเลยนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังเป็นเงาของ แรดฟอร์ดอยู่นะโอเค รามอสอีกทีนึงรามอส จ่ายแล้วตอนนี้บูริสิตโอ้บูริสิตเรียบร้อยเลยครับโอ้โหทั้งส่งทั้งยิง
Oh, four in front now.
รามอสเฮ้ย you so good bro ครับบูริสิตมาแล้วโอ้โห ขอบคุณครับพ
Well, here it is again.
ี่ นานทีได้ยิงนานทีได้ลงโอ้ดูครับดูจังหวะ
The through ball is absolutely inch perfect. And then what a finish.
จังหวะนี้โอ้ โห
That's been hit with such power and pace. The keeper has no time to react.
หมุนเป็นแอ นโทนี แล้วส่ง ให้ภูริสิตครับแล้วภูริสิตยิงด้วยเท้าขวาโอ้โห
It's a brilliant strike.
อย่างสวยครับ อย่างสวยจริงๆครับลูกนี้โอ้โหคริสเตียนภูริสิต วารานลงมาเดินเล่นหน่อย
So three minutes of stoppage time coming up.
เอนโซ วาราน เบงกี
Fernandez.
เอนโซครับ จ่ายให้แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดโอ้โห
And Rashford.
จะฉีกออกไปไงแต่ไม่ได้ครับ
Well, no stopping him.
โดกเลต พอได้อยู่ครับวา ราน
And there it is, the final whistle. A result to please Manchester United fans around the world.
สวยครับ ผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
What did you think of their performance as a whole?
ปีประตูต่อ ศูนย์ครับ
Well, it's two from two, and they're in the driving seat now.
สาวบวก และบูซาวบวก
They just need to take this form into the next couple of games, and they'll be in the knockout stages.
สวย จริงๆครับ คาแรคเตอร์เราก็คุณภาพทุกคนนะนะ ผมบอกเลย
Well, Christian Pulisic is no stranger to attention from our cameras.
ว่า ดูครับวุฒิคิด เตบุริสิทธิ์ one goal
And as you can see, they're following him around on the back of an exceptional performance, Stuart.
one match คน นี้โอ้โห สุดยอดจริง แต่ก็ต้อง ขอบคุณรามอสนะทั้งส่งทั้งยิงครับ
Yeah, you'll be happy coming off the pitch. He worked hard, he was always involved in the game, and he scored a very good goal.
ชายคน นี้ เอาง่ายๆ ถ้า
That was an impressive performance today.
เลือกกองหน้าที่ ดีที่สุดในทีมตัวนี้คงจะเป็นแรดฟอร์ดนะ แต่ถ้าถ้าเป็นแบบพระรองเลยก็คงจะเป็นรามอสนะครับทั้งส่ง
And this Champions League group
ทั้งยิงจริงๆครับ ไม่ว่าจะบีเบลีกหรือว่าจะถ้วยไหนๆแต่แต่นัดนี้ครับ ดาวรุ่งเราก็ยังได้ยิงนะเอลลิทีส ชอบไอเด็กคนนี้จริงๆครับ เราไม่สัมภาษณ์อะไรด้วย สัมภาษณ์แล้วผมตอบพลาด <laughs> โอเค let's go ครับ ผมไม่รู้เมสซี่ของเรานะ มาดูอัปเดต squad กันหน่อยครับว่าเมสซี่ของเรากลับมาหรือยังนะน่าบึ้งกันทั้งทีมเลย ใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม ใจเย็นนะทีม เมสซี่ครับ เหลืออีกสามสัปดาห์เมสซี่จะกลับมาแล้วนะฮะ เกมถัดไปเราได้เจอกับ เกมถัดไปเราเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับ เดเดสันโรม่าขอซื้อว่ะยี่สิบเก้าล้าน โอเคเลยเนี่ย ราคาเนี้ย ได้ดิ ถ้าโรม่าขอแล้วทำไมผมจะไม่จัดให้ล่ะโรม่า โอเคครับ นัดนี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ของเราก็กองหน้าเป็นเอลลิทีสครับ แล้วก็คู่กับกองหน้าเกาหลีโชกิลซองนะ กองหน้าโอปป้าสุดหล่อของเรา แล้วก็ปีกซ้ายเป็นกอร์ดอนจากลิเวอร์พูล เด็กคนนี้ผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนว่าหลุดมาได้ยังไงนะ เป็น free agent ด้วยที่เราจัดมา ตัวนี้ดี ผมได้จัดมานะฮะ แล้วก็มีเฟอร์นันเดสบรูโน่เฟอร์นันเดสและ แล้วก็อีกตัวนึงกาบี้ครับ จากบาร์เซโลนาแล้วมีข่าวว่าซีซั่นหน้าเขาจะขายด้วยไง ต้องขายไง เจอกูแน่ กาบี้ <laughs> แล้วก็ปีกขวาเป็นแอนโทนีครับ ส่วนแบ็กซ้ายเป็นอัลวาโรเฟอร์นันเดสครับเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวตนอยู่จริงนะคนนี้ที่ว่าน่าจะดันมาเป็นตัวหลักของทีมได้แล้วมีมาร์ติเนสครับลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็วารานเช่นเคยคู่นี้แล้วก็มีทอมรอสเป็นแบ็คขวา และโกงเราเป็นเดกาเหมือนเดิม Let's go baby เจอเซาท์แฮมป์ตันครับ ไม่น่ายากสำหรับเรานะผมว่า ชิวอ่ะ โอ้ย โอ้ทับฟอร์ดซะ ด้วย
Well, everyone is happy here at Old Trafford for the time being.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
I say that because the sun is shining brightly.
เกมที่บอกเอนโซลงด้วยนะ
I'm Derek Ray, positioned here in the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นลูกรักผม แล้วเหมือนกัน เพราะ พอเริ่มจะรู้ รู้มือละ
And it's all about action from the Premier League in this case.
อะไร ประมาณนี้ ตอนซื้อมา แรกๆนี่โอ้โหผมไม่ชอบเลยตัวนี้
It is Manchester United, and they take on Southampton.
โอเคครับ kick off แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
บอล ที่เซาท์แฮมป์ตันครับ
Great atmosphere inside the stadium.
มาร่า
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
อดัมอาร์มสตรอง ครับ โอ้โห จ่ายพลาดนะ โอเคบอลที่แมนยูครับ ตอน นี้
What more could you ask for?
รอสโอ้โห ไม่ได้ครับ เนเวสอดัมอาร์มสตรอง เดียโล
Smallbone.
สโมบอลได้อยู่ว่าบาลาน
Very alert defending to put a stop to the chance.
ดักบอลได้สวย ตัวนี้โชกิวซองครับตอนนี้ โอเคได้อยู่ ได้อยู่หรือเปล่าอ่ะตัวนี้ครับ เห็นลอสวิ่งทำทางขึ้นไปแล้ว โอ้โห จ่ายให้ลอสครับ ไอ้ตัวนี้โอ้โห
Running room galore for United.
แล้วโล่งโล่งโจงโจงเลยครับลอสลอสจะยิงเองหรือเปล่าลอสยิงเองเลยละกันลอสบอก
There it is, and just the ideal start.
ลอสไม่ได้บอกนะ แต่ว่าโค้ชสั่งไงเออเรียบร้อยครับ ทอมลอสครับ ตัดเข้าไปเลยครับแบ็คขวาของเราโอ้โห ที่สวยๆเลยครับโอ้โหวิ่งทำทางสวยจัด ตอนนี้แล้วก็เป็น ผลผลิตจาก
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and the movement is good, making for a comfortable finish.
โบรุสเซียดอร์ท มุนด์นะที่เราไปซื้อมานะครับแบ็ค ขวาดาวรุ่งคนนี้ นะโอ้ โหสัญชาติสหรัฐอเมริ กา
It's a really great goal.
ซัดสวยๆครับ โอ้โหยิงแบบคมคมคมกริบ ดาโลไอ้กูนั่งนานอ่ะคงนั่งตรงนี้อีกนานอ่ะดาโลบอกนะฮะถ้ายังมีลอส หนึ่งโก ลงไปสองแมตช์ทำไปได้หนึ่งโกครับถือว่าสวยมาก ทำลอส
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
นำไปนะครับแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ด เล่นแรงไปหน่อยเว้ยโอเคครับ บอลวิเลียมเซาท์แฮมป์ตัน
Sekou Mara.
มาร่า
He read the situation defensively and did his job.
กาบี้ บอลนี้ แมนยูแล้วแมนยู จ่ายโชคิวจ่ายจ่ายแล้วให้เอ ลลิทิสเอลลิทิสโอ้โห
Chances on. My goodness, it looked as though he was clean through,
แล้วเสียบกันอย่างนี้
and the referee, what will he do here?
เข้าบอลกันอย่างนี้โอ้โห
And I think that's what we could have called from five miles away, Stuart.
ใบแดง ครับ ผม คา เลต้าคา
Clear red card offence.
Well, you've obviously got very good eyesight, but no doubt about that.
โอ้เรียบร้อย ครับใบแดงครับ
He stopped the goal-scoring opportunity there. He had to go.
สกัดเอลลิทิส
I had my...
เซาท์แฮมป์ตันเหลือสิบคน คาเลต้าคา โอเคบูโน่ เฟอร์นันเดสฟรีคิก ไม่เป็นไร เล่นลูกสูตร
And opting for the short free kick.
แล้วโชกิวซอง
Oh, really commanding goalkeeping.
ติดเซฟ คนนี้ผมก็อยากจะขายแล้วเหมือนกันนะแต่ลูกการที่แล้วก็ยิงในบอลถ้วยไปเยอะเหมือนกันนะครับโชกิวซอง จะมา ปั้น
Now sending it in.
ปั้นทับทุนโอ้โห
Well, from that position, he really should be doing more to work the goalkeeper.
ลูกโมง ยังคงได้เลย ครับโชกิวซอง โอ้แล้วดูครับดูดูเขามงเสียดายครับไม่เข้ากรอบนะ โอ้ไปติด หน้าต่างโอ้เสียดายมาก ถ้าอย่างนี้นิดนึงอะสวยเลยโชกิวซองแต่เพิ่งสามสิบนาทีครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับฟุตบอล
Of a corner.
ไม่โดนอะไรนะแมนยู
Trying to pick out a teammate.
เกือบโดนแล้วไหมล่ะ
Taking care of business defensively here.
โอเคฮะ เริ่มกันใหม่
Opportunity.
อุ๊บโอ้โหได้กรอบเขต
And the referee has pointed to the spot.
โทษเรียบร้อยครับลิซานโดมาร์ติเนส
Penalty given.
รู้สึกว่าฤดูกาลนี้เขาแบบทำแบบทำฟาวล์ในกรอบเขต
Well, no card, just a warning and a fair few protestations.
โทษไปสอง รอบแล้วแล้วก็เสียจุดโทษเลย สองรอบ
Well, not every foul is a yellow card. I think the referee is right here.
จะมี ลูกหนึ่งในยูซี แอล มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะโอ้โหโดนอีกแล้วครับ พลาดโอเค
And this for one one.
ยังไงดีอดัมอาร์มสตรองโอ้ โหเรียบร้อยครับ
And in it goes, as coolly as you like.
ยังไม่ทันได้ทำอะไร เลยยึกยักอยู่ยิงเข้าไปแล้วอดัมอาร์มสตรอง
Never doubt from the spot.
สวยจัดเลยครับลูก
Well, as you can see, the keeper just stands still and the ball's hit down the side of him.
นี้ โอ้เรียไม่ทันได้ ทำอะไรเลย
It's a strange one in the end.
ก็ซัดเข้าไปเลยครับโอ้โห ขอเสียมากครับโค้ชเรา เอานำตามซองครับ ลงไปสี่แมตช์ทำประตูได้สองประตูแล้ว โอ้โห ดูแบบเอาเรื่องอยู่นะ โอเคฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้อยู่ แมนยู
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
โอเคครับบอลที่เอลดีทิสเอลดีทิสได้อยู่ครับเอลดีทิส
Cho.
จะให้โชคิวซองโชโชคิวซองโชคิวซองละโชกิวโอ
Real chance. Majestic piece of goalkeeping.
Well, he loves the big moments, doesn't he?
มาซิปิโลเป็น
Second half here at Old Trafford has commenced.
กองหลัง ให้มาร์ติเนส บอลที่แรดฟอร์ด ลงมาแทนเอลดีทีนะ เจอกับเซาท์แฮมป์ตันสิบคนครับ แรดฟอร์ด โอ้แรดฟอร์ดแล้วเลี้ยงมาอย่างนี้แรดฟอร์ด
Must take the lead here.
ยิงโอ้โห
And they have. You've got to say, it has been coming.
ไม่ พลาดครับแรด ฟอร์ด เปลี่ยนทุกจังหวะให้เป็นประตู มากัดแรดฟอร์ดเรียบร้อยครับมากัดแรดฟอร์ด ยอดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะตัว นี้เดี๋ยว
Well, here we can see it again.
ดูครับดู
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
จังหวะนี้คือ จังหวะสัมผัสบอลแรกของแรดฟอร์ด
And it's a great finish.
ในเกม นี้เลยนะ
He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
ลงมาก็ทำประตูเลยครับ
It's a marvellous goal.
สวยจัดๆ ครับ โอ้โหแต่แต่โชกิวซองยังอยู่นะผมยังให้โอกาสเขาอยู่ครับ
So back underway.
เผื่อเขา กลับมาได้
Intriguing contest this, given the two one scoreline.
หวังว่าจะกลับมาได้โอเคโอเคบอลที่กอร์ดอนต่อที่กอร์ดอนครับ เลี้ยงลายอ่ามองอยู่ด้านในมองด้านในแล้วมีใครบ้างมองด้านในแล้วมีใครบ้าง
Who can he pick out?
โอ้โหโชกิวซองแต่ไม่ได้
Well, a struggle to get it away properly. Very alert defending to cut off the supply.
เอาบอลยังจ่ายติดอยู่ ได้อยู่ครับเอาแรดฟอร์ดอีกแล้วโอ้โห
And he's in. And a goal!
เรียบร้อยครับพาก ไปทำ
one two, and they've turned this game on its head.
สวยมากครับลูกนี้อู้มาคัสแรดฟอร์ดครับ โอ้โหแล้ว ดูครับ
Well, here it is again. And when you clear the ball, you have to get height and distance on it to give your defence time to readjust.
ลูก จ่ายพลาดกันเอง ของทางเซาท์แฮมป์ ตันนะโอ้โหแล้ว เจอ
They don't do that.
แอนโทนีคืน แล้วก็
It's a poor clearance, and suddenly the ball's in the back of the net.
สวยเลยครับแรดฟ อร์ด ยิงเบาๆเขย่าประตู มาคัสแรดฟอร์ด number สิบครับโอ้โหแล้วดูครับ โดน โดนเต็มๆมาคัสแรดฟอร์ด สองประตูแล้วเพิ่งลงเองนะเนี่ย
No shortage of goals in this match. three one.
โคเอเม่
Poor pass.
โอเคครับชอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากได้อยู่เอาโชคิว ซองจังหวะนี้ของเขามาแล้วครับจังหวะโอ้
And it's through here.
โห
Pushed away to safety.
ตาติดเซฟครับ จังหวะ สุดท้ายของโชคิวซอง
And there it is, the final whistle, a result to please Manchester United fans around the world.
โล่งๆ แต่ยิง ติดเซฟครับอืม
What did you think of their performance as a whole?
ต้องคิดหนักแล้ว
Well, Derek, it was a comfortable win in the end.
สำหรับโอกาสต่อ ไปของเขานะ
Fully deserved their victory because they dominated every aspect of the game.
ถือว่าสวยนะครับ
It was a really good result for them here today.
แมน ยู แรดฟอร์ดลงมาเปลี่ยนเกมจัดๆเลยครับ ทัด ไปสองประตูมาคัส
Well, good luck to any defender trying to stop Marcus Rashford, and they haven't had too much luck on that front, Stuart.
แรดฟอร์ด สาม เกม สองลูก
Well, what more could you ask for?
สวยมากครับ มาคัสแรดฟอร์ด
His build-up play was clever, his movement was dynamic, and he scored a couple of goals.
มันต้องอย่างนี้ครับ
What a
ยอดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ชนะไป สามหนึ่ง ก็ถือว่าสวยเลยนะ เกมนี้ ไม่แย่เลยฮะ